สวัสดีนะครับคุณลูกค้านะครับวันนี้มาแนะนำประกอบรุ่น 401 กับวิธีการตั้งค่านะครับ เมื่อเราแกะกล่องมาแล้วนะครับก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีอุปกรณ์ล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ อุปกรณ์ล็อกทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีน็อตชุดนี้นะครับ มันจะมี2ชุดนะครับแต่ตัวผู้จะมีตัวเดียวชุดเดียวนะครับ ประตูบ้านเรามีความหนาน่าจะใช้รุ่นสั้นนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนประตูรุ่นยาวนี่ประตูที่มันมีความหนามากๆนะครับผมแล้วก็จะมีฐาน4ก้อนกุญแจ2ดอกแล้วก็แกนสี่เหลี่ยมนี่นะครับ แกนสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีเบ้าฝั่งที่ฝังไว้ที่วงกบนะครับส่วนมากเราไปแทนของเดิมเราไอ้ตัวชุดนี้ก็จะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จะมีตัว เดือยล็อกนะครับ ซึ่งเดือยล็อกเนี่ย เราจะกลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับก็คือถ้าประตู ซ้ายขวาเนี่ยเราสามารถบิดอันนี้ได้นะครับบิดหมุนได้ ให้เอาทาง slope ฝั่งนี้นะครับหมุนเข้าหาวงกบนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปในชิ้นงานนะครับ ประตูลูกบิดบ้านเราส่วนมากก็จะต้อง เจาะเสริมนิดนึงนะครับคือไอ้ตัวนี้มันจะมีความแบนนะฮะความแบนก็คือ วงที่รอยเจาะอันเก่าเนี่ยมันจะแคบกว่าก็คือเจาะช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างนะครับเพื่อประกอบชิ้นนี้เข้าไปในหน้างานนะครับเดี๋ยวเรามาดู การประกอบกันนะครับ ว่าประกอบแบบไหนอันนี้ผมก็ใส่ตัวเดือยไปแล้วนะฮะตัวเดือยชุดนี้นะครับ ตัวเดือยชุดนี้ซึ่งประกอบแบบนี้นะฮะประกอบแล้วก็เรามาลองดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูการประกอบให้ดูนะครับว่าประกอบแบบไหน ขั้นแรกเลยนะครับเราจับฝั่งที่มีสายไฟนะครับ เราก็ เอาแกนอันนี้นะฮะ น็อตตัวนี้น็อตใส่เข้าไปในตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปหมุนให้แน่นนะครับ สังเกตนะครับสองฝั่งฝั่งนี้จะมีสามารถขันให้แน่นได้ฝั่งนี้จะเป็นกลมอย่างเดียวนะครับเอาฝั่งทางด้านกลมนะครับ หมุนเข้าไปที่ด้ามจับนะครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาสายไฟนะครับเสียบไปในช่องแกนสี่เหลี่ยมนะฮะ เสียบให้มันทะลุออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เสียบเข้ากับไปที่ด้ามจับนี่นะฮะ เสียบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาติดตั้งที่หน้างานนะครับ ติดตั้งที่หน้างานมาดูกันนะครับว่าติดตั้งแบบไหน คุณเอา สายไฟนะครับ สายไฟนี้เสียบเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับช่องสี่เหลี่ยมเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็แกนสี่เหลี่ยมนี้ก็เสียบเข้าไปในช่องนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปให้ทะลุ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ครับเรียบร้อยฝั่งนี้นะครับสนิทแล้วนะครับ เราก็มาฝั่งนี้นะครับเอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้าประกบ โดยที่คุณคลายน็อตตัวนี้เห็นไหมครับน็อตตัวนี้นะฮะคลายน็อตตัวนี้ออก พอน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ผมก็ดึงตัวนี้ออกมาเสร็จแล้วก็มา เห็นรูสี่เหลี่ยมนะครับใส่ไฟยัดเข้าไป ใส่ไฟยัดเข้าไปแล้วก็ใส่ให้ตรงรูสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ ใส่น็อตนะครับ ยึดฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขันน็อตตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเข้ายากนิดนึงนะครับคือ นี่นะครับ แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปแล้วเราไขน็อต แหย่ผ่านช่องนี้ครับเห็นช่องนี้ไหมครับ ช่องนี้นะครับแหย่ผ่านเข้าไป นะครับ ในนี้เรียบร้อยแล้วครับคุณทดสอบนะครับ อันนี้อยู่ฝั่งในห้องนะครับเปิดปิดได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วคุณก็ใส่ถ่านช่องนี้ ใส่ถ่านช่องนี้เข้าไปนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เสร็จแล้วเวลาเสียบสายนะครับให้คุณดูนะครับมาใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี รูเล็กๆนะครับให้อยู่นะฮะมันจะมีสองฝั่งไม่เหมือนกันนะครับรู แล้วคุณก็มาดูช่องนี้นะครับอย่าเสียบผิดนะครับสาย เห็นไหมครับขามันจะอยู่ทางด้านบนนะครับเราก็เอาช่องรูเนี่ยอยู่ทางด้านบนนะครับ เราก็มาเสียบเลยนะฮะ เสียบเข้าไปให้แน่น ก่อนที่จะประกอบเข้าหากันเรามาเทสก่อนว่า ระบบไฟมันเข้าไปสมบูรณ์ไหม ไฟยังไม่เข้านะครับ โอเคก็ประกอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันนะครับเดี๋ยวเรา test ดูว่าไฟเข้ามาที่นี่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ก็เป็นถ่านชุดใหม่โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่านชุดไปลงแล้วกัน โอเคทีนี้เรามา test ดูนะครับว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ โอเคมีไฟขึ้นนะครับเรียบร้อยนะฮะเราก็ประกอบเข้าเลย นะครับอันนี้มันจะมีเดือยนะครับ ตรงนี้จะมีช่องนะครับยัดเข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว ก็ ยึดน็อตทางด้านด้ามนะครับ โอเค นี่นะครับถ้าประกอบถูกต้องตัวนี้ทางด้านหน้าห้องที่มีรูปสแกนนิ้วกดลงมันเดือยมันจะไม่หมุบเข้าไปนะครับ แต่ถ้าด้านในห้องคุณกดลงดูเดือยนะครับมันจะหมุบเข้าไปนะครับทีนี้วิธีการตั้งค่าเรามาดูกันเลย คุณหาไม้จิ้มฟันเล็กๆนะครับ จิ้มแช่นะครับจิ้มแช่รูนี้นะครับกดแช่ วิธีการกดแช่นะครับดู มาดูหน้าดูไฟที่นี่ครับ ดูไฟกดแช่ นะครับมันจะมีไฟสีฟ้ากระพริบคุณก็ที่กดแช่เนี่ยเอาออกนะครับมาค้างก็สแกนนิ้วเลยครับ5 ครั้ง1 2 3 4 5โอเคไฟดับแล้วแสดงว่าอันนี้บันทึกสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองว่าเราบันทึกไปแล้วอันนี้แอดมินนะครับ ลายมือแรกเป็นแอดมินเรามาสแกนดูนะครับตอนนี้ไม่หมุบนะครับ นี่แสดงว่าบันทึกสำเร็จแล้วนะครับทีนี้เวลาเราจะเพิ่มคน เพิ่มแบบไหนนะครับ เราก็มากดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับกดในรูนี้เหมือนเดิมเราดูที่หน้าดูไฟกระพริบนะครับกด ขึ้นมามีไฟนี้กระพริบนะครับคุณปล่อย ตอนนี้คุณมันก็ยังมีกระพริบอยู่นะครับคุณสแกนแอดมินไปก่อนเลยครับ ปึ๊บสีฟ้าจะขึ้นค้างตอนนี้คุณก็เพิ่มคนได้เลยสแกนถี่ๆนะครับ5 ครั้ง 1 2 3 4 5โอเคสีเขียวขึ้นค้างแล้วก็ดับแสดงว่าบันทึกเพิ่มไปแล้วสำเร็จคนต่อไปก็เพิ่มเหมือนกันดังนี้นะครับ โอเคตอนนี้ผมมาลองดูนิ้วที่เพิ่มเข้าไป โอเคนี่นะครับหมุบบันทึกสำเร็จ เสร็จแล้ว ส่วนมากลูกค้า ไม่เข้าใจนึกว่า ตัวนี้เป็นตุ่มที่ตั้งสแกนนิ้วไม่ใช่นะครับ เป็นรูเล็กๆ อันนี้นะครับ ที่นั่นเข้าไปตุ่มนี้คือตุ่มโหมดไม่ล็อกนะครับ เป็นโหมด on นะครับ คุณกดค้างคุณดูไว้นะครับ ตอนนี้ล็อกอยู่นะครับ คุณกดตัวนี้ค้าง ดูไฟนะครับ เห็นไหมครับไฟนี้กระพริบปล่อยให้มันกระพริบไปครับ จนขึ้นสีเขียวแล้วก็มาสีแดง นะครับ มันจะเป็นโหมดไม่ล็อกนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรากดใหม่นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นโหมดไม่ล็อกนะครับ ถ้าเราจะให้มันกลับมาล็อกอีกครั้งหนึ่งเราก็สแกนนิ้วนี้กลับไป นะครับ มันจะกลายมาเป็นโหมดล็อกแล้วครับ ก็ขั้นตอนตามนี้ง่ายๆครับผม ขอบคุณครับ